ดูหลาน ดูมันใช้ให้หลานกวาด ดูนะคะ ยังไม่พอใช้ให้หลานยกไอ้นี้มาด้วย
ไปเร็วๆ
อุ้ยพาไปเอาดิน
เนี่ย
เอาดินที่ไหน
มันโฉก
กับใคร
กับพี่โบ๊ท
เอาอะไรไป
เอา
ไปวะปะตัวไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวหาพาติมไป
ด้วย
เดี๋ยวพาไอติมไป
เขาไม่ให้นั่งรถ
นั่งได้ไม่งั้นถ้าไม่ให้นั่งรถใครจะนั่งรถมาถึงเนี้ย
โน่พออุ่นมาแล้วหนู
ไม่ไปเอาดินไป
ไปเอากี่เที่ยว
มันกระเชง
ไม่กระเชง
เดี๋ยวมันก็กระเทือนแผล
เขาไม่ให้นั่ง
ไม่
มัน
มันไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่ถ้าไปเขาไปคนเดียว
โอ้เกิดการเถียงกันนะคะ
ไม่
จะไปเอาดินนะคะแม่ก็ไม่ให้ไป
ฮะ แม่ไม่ให้ไป
มันกระทบกระเทือนแผล
ไม่ไป
<laughs> ตามอยากไปนะ อยากไปนะครับอยากไปปูมาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
เจมหอบอะไรมา
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
กระท้อนบ่
แม่หนูโกหกแม่แม่เพิ่งขูดมะพร้าวเสร็จเมื่อกี้
พ่อดีค่ะ
ข้าวอยู่ข้างหน้าตู แล้วก็
แม่ก็รู้นะว่ามันโกหก
ฮะ
หนูโกหก
แม่ก็รู้นะว่ามันโกหก
รู้
ดูเตรียมของจะไปแล้วนี่ปูแน่ปูแน่ปูพาพี่ขี่จักรยาน
โอ้เมื่อวัน
ลูกเกม
โอ้ทำไม
ลูกเกมไป
เออ เจมได้นี่มาจากไหนเจม
ไปเอาหมูจี
เพลงตัวหนูเห็นในนั้นนะตั้งเพลง
มีตั้งสอง
เอามาดูแล้วเจม
มีตั้งสองครับนะ
เจมวิ่งตามอานนท์แล้วฮะ ไปคนส่งจ้ะ
เธอโอ้ย
ไปต่อภาษีรถปิกอัพ
เกม
เจมไปคนดินกานนท์เร็ว นู่น ไปคนดินกานนท์เร็ว
คนดินอยู่ไหน
นั่ง
คนดินอยู่ไหนเนี่ย
บ้านโชคจ้ะ
มันคัน
เอามาไว้เทไอ้ตรง มุตุโสกูลล่ะแม่
กะโอ้ย
โสกูลล่ะนาบ้านหินโคน
อ๋อ
ตอนนี้ให้มันนะไอ
อันนู้นอีนำ เมียน ตามเรียนว่าตามเตือนบันจองได้เอ้ยกี
ไปนะไปจะไปจริงๆนะงานนี้ดูมันจะไปแล้วนะมันเตรียมจะออกแล้ว ดูเด็กน้อยแล้วของเล่นใหม่
เกม
เจมส์ทำไมรู้จักเล่นวะ
คนเก่งไง
เอ็งสอนนั้นเล่นบ้างดิ
ดูจะไปด้วยวะ ฮะ ไปด้วยวะ
ไปไหนครับ
ไปไหน
โอ้ย
ไปหมดเลยครับโอ้ยไปหมด
ไปหมดเลยไปขึ้นรถน้ำเร็ว
เติมคนลงไป
เจ้าเถอะ
เจอเมียนมาให้นำมา
ไปเอาเที่ยวเดียวจ้ะ ไปแล้วนะครับ ไปขนดินมาเที่ยวเดียวนะครับ แม่ไม่ให้ไปนะ แต่อยากไปด้วยนะ
ไปด้วย
<laughs> ไม่จ้ะ ไม่จ้ะ ไปเลยไปเลย
อาจจะมี
ไปไง
ให้มันวิ่งตามไปเลย <laughs>
ไปไหม ที่ไหนเหรอคะ ไปทำอะไร ไปเอาดินมาเทนาให้ตะยอด ไม่เอาเทไหน
ไปเทนานะ ไปเทตรงนา เจ้าโรบคอปอัดจารบีอยู่นะคะ งานนี้ ต้องอัดจารบีก่อนนะคะ จอดหลายวันค่ะ จอด โอ้ พร้อมครับ พร้อม แหมพี่บอกว่าให้ขับไปเลย ไม่ต้องรอมัน <laughs> สาวนุ่นวิ่งตามนะคะ อาจจะไปอยู่กลับมาโอ้ กลับมากินน้ำยาขนมจีนนะคะ พอดีค่ะ ไป บ้านโชคตรงนี้นะคะ สาวนนท์ของเรานะคะ ตอนนี้แม่ผูกแขนให้สาวนนท์อยู่นะ ผูกแขนแล้วไป
ได้ตังค์จ่ายค่าดินพอดีเลย
<laughs> วิ่งตามแม่บอกว่าไม่ให้ไปมันกระเชง
ทำให้ไปใช้ไม่กระเติมเจ้า
ไปด้วย
ฮะ เตรียมไปด้วยบอกไปด้วย
ไปกับนุ่นนะ นานไหมทำ
ไปนานไหมคะ
ไปเที่ยวเดียว ไปคนเที่ยวเดียวจ้ะ
นานไหมเหรอ
แป๊บเดียวตรงนี้แหละ
ไปเจ้า
ไปเลย
เดียวไปคันเดียวก็ไอ้
ไปเที่ยวเดียวไม่ต้องไป
เที่ยวนึงเห็นนั่นแหละไปก็ได้
โอ้เล่น ฮะ
เที่ยวเดียวเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มา
เอาไปทำไมมีเงินโม้หนูเลย
<laughs>
ที่เราก็เป๊ะตา โยโมลงมา
ไปไปไป
จำโต
ไปขี่รถดำเร็ว อันนี้ขี่
ข้างหน้าแม่ธนา
เททุกโวยทุกวัดแส
จ้ะ มันขยันหลุด มันขยันอะไรเนี่ยแม่
เหรอ
พี่นกบอกว่าถ้าฝนมาอีก แกจะไม่ไปปิดแล้ว <laughs> ไปปิดจนเหนื่อยอ่ะแม่
ทมแต่ปี ย่อมมันจะเมา
โอ้แม่เกือบ100กระสอบแล้วมั้งมือเดียวถุง
เลือหน้าโต ลือเสตะคอน
ยกเล่าเลยนะ
อ๋อ
ตัวยกเล่าทุกวันเล่าตลอดยกเล่าเลยนะ
บอก อ๋อ
ยกเล่าเลยแล้วบอกจ้า
ถ้าก็เลยว่าเอาจะไปไทยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะคะ ชนเนาะโอ้ย
หาเรื่อง
<laughs> ไม่กล้าหรอก กล้าเล่นหรอก
จะเล่น
ไอติมจ๋า
จะเล่น
ในเพาะเนกเนี่ย
พอไปขนควายค่ะ
ไวน่ะ
พ่อโตยมารอตั้งแต่เช้า <laughs> ไม่รู้ไปขนที่ไหน
ไปไหน
พี่เน้งมัวแต่ไปวัดแกก็มานั่งรอ
บอก
จ้ะ
โตยัง
เตาสรอยตึ้ง
จ้ะ
เตาเธอโอย
จ้ะ ไปวัดนะไปสบายทางกระสัง
ไว้จากกระซัง
ไปแล้วกับเจ้าโรบคอป
อันนี้รถขนุ่มเลย
จ้ะ
ลูกที่บ้านบ้านเด้
นะ
บอกบ้านเด้ตั้งอยู่ว่าลูกนะ
<laughs>
โอ้
ตั้งคืนลูก
พ่อก็ว่าไป วัยรุ่นชอบ นี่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 เห็นไหม
เออ อ้าวอยู่คน
อ้าว โอเกม
อ้าว
เดียว
โอเกม
เขาไปหมดแล้วอ้าว
ไปหมดแล้ว
เกม
เองจัดโอยบันเพียนเธอนมตะเกียว
ไม่รู้
ไหน
อยู่ๆแกก็อยากกิน
ไหนคนไทยจะหายก็